แนท ณัฐชาให้กำเนิดบุตรคนแรก เรียกได้ว่าเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เต็มตัวแล้วสำหรับเป๊ก รัฐภูมิกับแนท ณัฐชา หลังจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่คบกันได้ 4 เดือน ความรักเริ่มสุกงอมก็ได้ประกาศแต่งงานกันอย่างชื่นมื่น ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่กำลังเตรียมพร้อมกับครอบครัวที่จะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน ที่จะได้เห็นหน้าในอีกไม่นานนี้ทำเอาทั้งคู่ตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย ล่าสุดสาวแนท ณัฐชาและสามีเป๊ก รัฐภูมิก็ได้เผยภาพและประกาศข่าวดี ให้กำเนิดบุตรชายชื่อน้องเรมา เด็กชายรัชชานวลเจมโดยเวลาให้กำเนิด เวลา 7:59 น.หนัก 2,718 กรัม พร้อมข้อความว่าเรมาของขวัญจากพระเจ้า ทั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ขอให้แข็งแรงทั้งคู่นะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ